อ่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
นี่
เข้าสู่เพจกวยเจียงนะคะ พลายแก้วศักดิ์บุญมีนะคะ
ใจบุญขอฉีดยาหน่อย
อ่า สวัสดีวันเสาร์นะคะ
มากเลยเอาเอาเอา
อ่า วันนี้พา
ไหน
พาตัวคุณหมอรับตัวคุณหมอมา
เอาเออเอาละเอาละแน่เลย
ดูแลช้างนะคะ ที่บ้านยี่สิบหลังนะคะ
ไอ้
อ่านิ่งลูกนิ่ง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 
นิ่ง
น้องใจบุญนะคะ
เอา วันนี้ทำไมมันหงุดหงิดจังวะ หมอบได้ไหม
ไอ้ข้อ
ตะบุญคอแล้ว
ไม่ใช่ยังเข้าไปนิดเดียว
คิดบื้น
ฮะ
คิดแต่บื้น
เอ้า
นิ่งลูกนิ่ง
ฮะ
ตัวนี้มันไม่นอนหรอกค่ะ
เอาละเอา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 
เอาไหม
เอาเอาเอา
เอาเอาละ เอาเออเอา เออเอา
นิดเดียว
ใจบุญเอา
เอาเอาเอา
เอ๊ะอย่าต้อละอย่าต้อ
เอา
โอเคโอเคได้แล้วลูกได้แล้ว
ต้อยเลย
ดีเลยบ่
ดีแล้ว
ตัวไหน
แล้วแม่สมใจค่ะ ฟันไม่ดีค่ะ คุณหมอฟันหลุด
ต่อต่อเลยนะ
กล้าวะ
กล้านะ
อ่ะเชือกต่อไป คุณแม่สมใจ สี่สิบสองปีค่ะ
อะไรได้ไหนเนาะ
เนี่ยสังกะสีฮะ
ในห้าลาตัวรองตัวนี้คน
โอ้ยถ่ายโชว์อีก แข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ ทุกเชือกเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเชือกต่อไปนะคะ เป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่สมใจนะคะ ซึ่งคุณแม่สมใจเราก็ มีปัญหานะคะ ปัญหาคือฟันร่วงนะคะ ฟันร่วง ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ร่างกายไม่ค่อยอ้วนท้วนนะคะ เพราะว่าแม่แม่ดู เขากินหญ้าเลือกมากนะคะ กินหญ้าเลือกเพราะว่าฟันไม่ดีนะคะ ก็ส่วนมากก็จะกินเป็นใบมากกว่า กินเป็นใบนะคะ ส่วนต้นนี่ก็กินไม่ค่อยได้เลยนะคะ ดิ้นทำไมเยอะใจบุญ เฮ้เฮ้เฮ้ จะต่อเด้อ
ถอย ถอยถอย
มาคุณแม่มา
มัน
ถอย
ปกติมันยืนนิ่งนะวันนี้มันทำไมนั่นจังวะทำไม
ไหนตัวไหน
เนี่ย
โอ้มันเห็นเห็นเห็นคุณหมอมาดิ
นี่เองตั้งแต่ ไม่ใช่ปกติมันยืนนิ่งนี่วันนี้มันลุกลุกลี้ลุกลนอะไรวะ
อ่า อ่า
มันกล้ามเนื้อเจียงปลาซูนกันไหม
เนี่ยปกติมันต้องยืนนิ่งแบบเนี้ย
อ่า
เอา
อ่าอ่า
เอา
อ่า
เอาคุณยายสมใจเอา
อ่า
นิดเดียวแป๊บเดียว
อ่า
เอา
อ่า
เอาเออ
เอ อ
เออ
เอาเอาคุณยายเอา
อ่า
เอา
อ่าอ่า
เออโอ้เก่งเก่งเก่ง
เอา
ให้คุณหมอฉีดจะได้แข็งแรงอายุยืน อ่ะเชือกต่อไปแม่ทองคูณนะคะ ส่วนพี่แก้วไม่ต้องฉีดเนาะ มี
ตกมันอีกแล้ว
มีไขออกเล็กน้อยนะคะมันจะเริ่มตกมันไม่ต้องฉีดแล้ว นะคะ
ฮะ โอ้
ฉีดแต่พวกคุณแม่นี่ อ่าคุณแม่ทองคูณก็ ก็ฟันร่วงเหมือนกันนะคะฟันร่วงเหมือนกัน
เอาไว้
โอ้ยฉี่แตก
เอา เอา
กลัวคุณหมอเด้
เอา
ฉี่แตกฉี่แตน
เอาเอา เอา
ไม่ต้องกลัวแม่ไม่ต้องกลัว เสร็จแล้วคุณยายเอ้ย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อืม พี่แก้วไม่ต้องฉีดนะครับ เพราะว่าพี่แก้วเป็นหนุ่ม เดี๋ยวจะตกมันอีกเนาะพี่แก้วเนาะ แข็งแรงแข็งแรง อ่าวันนี้ช่วงบ่ายนะคะก็ได้รับตัวคุณหมอนะคะอลงกรณ์มหานพนะคะมาฉีดยาบำรุงนะคะฉีดยาอะไรต่างๆเพื่อ เป็นการดูแลช้างนะคะทั้งสี่เชือกของเรานะคะที่บ้านยี่สิบหลังนะคะพี่แก้วแม่ทองคูณอ่าแม่สมใจนะคะน้องใจบุญนะคะก็ได้รับยาจากคุณหมออลงกรณ์มหันนพแล้วนะคะส่วนเด็กๆก็ฉีดไปเมื่อเช้าแล้วนะคะทุกคนนะคะเด็กๆก็ได้ฉีดไปเมื่อเช้าแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะให้กับช่องกวยเจียงพลายแก้วศักดิ์บุญมีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ